ค่ะมาพบกับ Ford Ranger สี่ ประตู XLT สีดำนะคะ กับชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ กระจังหน้า Raptor พร้อมแม็กยาง ตัวนี้เป็นของ Hankook นะคะ Oasis Max เลือกลายได้ค่ะ มีไฟรูปตัว C ที่ด้านหน้าให้ด้วยนะคะ ทั้งสองด้าน ตัวนี้คอนโซลด้านล่างที่กระจังแล้วก็กันชนเนี่ยเราก็แปลงใหม่ให้เป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ จะมีคิ้วล้อมากับชุดนี้ด้วยนะคะ ครอบแก้มครอบกระจกมองข้างเราทำเป็นสีดำแล้วก็มีเบ้ามือเปิด เป็นสีดำกันริ้วรอยให้ลูกค้าด้วยนะคะ ราวหลังคาด้านบนเป็นสีดำค่ะ แล้วก็มี roll bar Outlander นะคะ ตัวนี้ ติดตั้งเพิ่มเติมให้ค่ะ แต่งไม่เยอะแต่งเบาๆค่ะ เซ็นเซอร์สี่จุดมีให้แล้วมากับตัวรถนะคะ สีดำสวยงามมากๆเลย ใครสนใจโปรโมชั่นใช้เงินออกรถไม่มากหรือดอกเบี้ยศูนย์ก็แจ้งมาได้นะคะ สกู๊ปบนฝากระโปรงค่ะ สีดำด้านนะคะ เหมาะกับตัวรถมากๆเลย ก็เบอร์โทรด้านล่างนี่เลย ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สาม แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด หรือ แอด ไอ ดี LINE มาได้ค่ะ ฟอร์ดปทุมค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ